ห้วยขวางจีนทั้งนั้น <laughs> พูดง่ายๆดีกว่าเขาเรียกกันว่าไชน่าทาวน์2นะ
ห้วยขวางแต่จะเป็นไชน่าทาวน์อยู่แล้วนะคะ
มีทุนจีนเข้ามาเปิดธุรกิจเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ
ไปด้วยร้านอาหารจีน
เอ๊ะนี่เราอยู่ประเทศอะไรกัน
เอาเราอยู่ประเทศอะไรกันแน่นะครับ
มันเยอะเกินไปอ่ะไม่มีที่ให้คนไทยทำมาหากินแล้ว บ้านเราไม่ใช่บ้านเราแล้วอะ
หลังจากมีการเปิดประเทศจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ดีขึ้น ประเทศไทยมีคนจีนเข้ามาท่องเที่ยวครึ่งปีแรกแล้วกว่า 1.8 ล้านคน ซึ่งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีมากถึง 400,000 คน และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึงเดือนละ 500,000 คน ภายในสิ้นปีนี้ นอกจากการท่องเที่ยวแล้ว คนจีนก็ยังเข้ามาทำธุรกิจกันมากขึ้น เป็นที่รู้กันว่าเงินหนาพร้อมจ่ายได้ไม่อั้น โดยเฉพาะย่านห้วยขวางถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ
เยอะเกินไปอ่ะไม่มีที่ให้คนไทยทำมาหากินแล้วทั้งแถบเลยเต็มไปหมดเลยบ้านเราไม่ใช่บ้านเราแล้วอะ เขาไม่ได้เอาเงินมาให้เราเขาไม่ได้เขาทำธุรกิจของเขาเขาก็เจริญของเขาคนไทยหาที่ทำมาหากินไม่ได้แล้วค่าเช่าก็แพงคนจีนเขาสู้ได้คนไทยสู้ไม่ได้
ปัจจุบันย่านห้วยขวางถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญที่ร้านค้าร้านอาหารเต็มสองข้างทางไม่ได้มีแค่ของคนไทยเท่านั้นแต่เป็นร้านอาหารจีนที่เปิดบริการโดยคนจีนพนักงานเสิร์ฟหรือคนดูแลร้านก็จะเป็นคนจีนหรือชาวต่างชาติที่พูดไทยได้ไม่มากมีลูกค้ากว่า 70% เป็นคนไทยมีการศึกษาว่าคนไทยชอบอาหารแบบใดพยายามทำรสชาติหาเมนูที่ถูกปากโฆษณาทางโซเชียลมีเดียโดยการจ้างยูทูบเบอร์มารีวิวสร้างจุดขายว่าได้มากินของต้นตำรับจากจีนกลายเป็นโอกาสสำคัญให้ทุนจีนได้เติบโตโดยไม่ต้องไปต่อสู้กับแหล่งที่มีธุรกิจอยู่แล้ว
ห้วยขวางจีนทั้งนั้น <laughs> พูดง่ายๆดีกว่าคือประเทศจีน2เนี่ยแหละคือซอยประชาราษฎร์เนี่ยของกินที่ว่ามาจากเมืองจีนพวกซูเปอร์มาร์เก็ตพวกเราไม่เคยเห็นเขาเข้ามาเยอะนะแต่ว่าเรื่องสีทองสีเทานี่เราไม่รู้
พื้นที่ทั้งสองฝั่งของถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญจึงกลายเป็นย่านคนจีนแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครจนเรียกกันว่าไชน่าทาวน์2หรือแม้กระทั่ง มณฑลไทกัว
ตัวผมเองอาจจะไม่ได้รับร้อยครับผมแต่ว่าถ้าเป็นแบบร้านอาหารไทยอาจจะมีแบบกระทบบ้างครับควบคุมบ้างครับที่จะไม่แย่งงานคนที่อยู่แถวนี้มากเกินไปครับควบคุมพื้นที่ว่าตรงนี้เปิดได้ตรงนี้เปิดไม่ได้อย่างเงี้ยครับอาจจะมีการแบบควบคุมหน่อยครับ